สูงสุดแนละก็เป็นวิทยากรที่ส่งคุณค่าอย่างมากทีเดียวนะครับเพราะจะมีมุมมองที่น่าสนใจมากทั้งว่าจากประสบการณ์ตรงนะครับจากงานเขียนและว้อการบริหารงานของท่านผู้ดีนะครับท่านจะมาพูดคุยกันในหัวข้อรวยกันให้ไม่รู้จบเท่ารู้จักเครื่องผลิตเงินโอ้พอดีเลยนะครับเหมือนกับที่เมื่อกี้คุณน,นันพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของ ทุกวันถ้าเรามีเครื่องผลิตเงินเนี่ยผมเชื่อเกิน,นะครับว่าในทุกวันเราก็จะมีเงินเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็คงจะสามารถทําทให้เรามีการเงินที่มั่นคง้งครอบครัวได้ครับช่วงนี้เราจะมาพบกับวิทยากรของเรานะครับทัานเป็นที่ปรึกษาการลงทุนโดยสาร มั่นใจเรื่องการบรรยายในช่วงนี้เพราะว่าเวลาผ่านไปตามแผนเนี่ยผมเห็นผลงานเยอะมากตอนนี้มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มรครับอนนี้ห้าเล่มห้าเล่มนะครับวันนี้มาเล่มหนึ่งมาเล่มหนึ่งด้วยนะครับอย่ติดตามได้ตอนท้ายนะครับช่วงนี้ผมนี้กับคุณพาวิทย์กิประทุมด้วยนะครับขอเชิญครับครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ชื่อหัวขพอเนี่ยเราใจดีใช่ไหมรวยไม่รู้จบกับเครื่องผลิตเงินคุณฟังดูรู้สึกเป็นไง เหมือนแชรโซ่ไะเหมือนไหมเหมือนไหมคุณว่ามีเครื่องเงินเงินจริงไหมมีคุณก็มีจริงไหมมีจริงนะแต่คนส่วนใหญ่ชอบขายทิ้งเออนะเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเครื่องเลินเงินในตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยมีนะครับมีคําถามหนึ่งมีคนถามผมว่าคุณแพทซื้อหุ้นแล้วไม่ขายรวยได้หรือเปล่า คุณวรวยได้ไมั้ยใครว่าได้ยกมือขึ้นไม่วนะครับแต่แปกท่านทราบไหมคนส่วนใหญ่รู้นะว่าหุ้นเนี่ยจริงๆสามารถลงทุนกับเครื่องผลรตเกิดได้แต่ส่วนใหญ่เวลาตลาดหุ้นมีข่าวร้ายทำไงครับขายแล้วขายถูก่าที่ซื้อมาสรุปเจ๊งนะครับ คือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านทราบเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นตลอดก่อนหน้านี้นะก่อนที่เป็นเเนเก้จะออกมาบอกว่าอาจจะไม่มีควอีท่านฟังดีๆนะสองสองปีก่อนหน้าน,นี้ทุกคนเล่นหุ้นเนี่ยกำไรเกือบหมดนะเหมือนปลาเป้าแล้วถูกกันหมดท่านนึกภาพไหมหลายหลายคนเริ่มแบบถอยรถคันใหม่นะครับกลายเป็นเสียหุ้นรุ่นใหม่ในตลาดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็สามเดือนที่ผ่านมา หลังจากเป็นประเดเก้เออกมาแล้วประกาศบอกว่า QE อาจจะลดเกิดอะไรเกิดขึ้นครับที่กำไรมาคืนหมดรับหุ้นตลอดทางยิ่งลงยิ่งรับยิ่งรับยิ่งลงลงต่อติดอยู่วันนี้เร่งขึ้นมานิดหนึ่งเอาไงต่อเอาไงต่อเอาไงดีผมถามท่านก่อนจริงๆทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนของตลาดหุ้นนะครับ หุ้นอย่างหนึ่งใครคิดว่าหุ้นขึ้นลงตามพื้นฐานขอดูมือนะพื้นฐานอ่าถ้าไม่ขึ้นลงตามพื้นฐานแล้วขึ้นลงตามอะไรครับตามอะไรตามข่าวแหรอแย่ใจนะครับเออถ้าหุ้นขึ้นลงตามพื้นฐานจะมีใครขาดทุนไหมถ้าว่าจะมีไหมหุ้นดีก็ขึ้นหุ้นไม่ดีก็แย่หรอ อย่างนี้ไม่มีใครขาดทุนถูกไหมแล้วถามว่าหุ้นขึ้นลงตามอะไรใครตอบผมได้ตามอะไรครับตามดีแมนเลยจ้าตามแรงซื้อแล้วก็แรงขายถ้าคนอยากซื้อหุ้นเยอะๆหุ้นจะขึ้นหรือลงขึ้นขึ้นหรือลงครับขึ้นถ้าคนอยากขายหุ้นเยอะๆหุ้นจะลงนะครับ แต่สถิติในตลาดหุน้นท่านทราบไหมว่าอะไรเกิดขึ้นคุณว่าคนส่วนใหญ่กำไรไหมตลาดหุน้นท่านทราบไหมสถิติคืออะไรตลาดทรัพย์เขาเออกมาศึกษาแล้วสถิติตลาดหุน้นเนี่ย80%ของตลาดเจ๊งแต่ว่าคนส่วนใหญ่คิดถูกหรือผิด แล้วคนใหญ่ผิดถูกไหมนะครับเดี๋ยวผมสารวจนิดหนึง่งว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับใครถือหุน้นเอมพอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์ขอดูมือหนะ่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยไม่มีเลยนะใครมีหุ้นอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขอดูมือหนะ่อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยม,มันะมน้อยจังตอนนี้ใครมีเงินสดเต็ม,อมรอซื้อหุ้นอยู่บนะ้าง นะครับสรุปว่าทุกท่านมารอฟังนิวจิว๋วใช่ไหมเนี่ย <c oughs> เล่นหุ้หน <c oughs> กันหรือเปล่าเนี่ยถามก่อนเนี่ยในห้องนี้อะใครใครใครเล่นหุ้นใครเปิดบัญชีแล,ล้วขอดูมอือหน่อยใครเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นเออก็เยอะเหมือนกันใครยังไม่เคยเล่นหุ้นเลย,ยไม่เคยเปิดบัญชีเลยนะครับเดี๋ยวฟังจบไต่เปิดบัญชีเลย <c oughs> นะครับองค์หลักซับโวลุ่สิ่งหนึ่งผมอยากจะคุยให้ฟังคือ การเล่นหุ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ยากแต่คนสว่วนใหญ่ทําให้ยากเพราะซื้อตอนข่าวดีนะครับเพราะข่าวดีแห่เข้าไปซื้อซื้อแพงเพราะข่าวร้ายแห่ขายกันขายถูกสรุปซื้อแพงขายถูกเจ๊งครั้งที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งมาตลาดหุ้นขึ้นใหม่เฟิบมีแต่ข่าวดีทำไมครับกระโดดเข้าไปซื้อเราซื้อเสร็จเกิดข่าวร้ายขึ้นมาแห่ขายพร้อมกันซื้อแพงขายถูกเจง๊งทั้งที่สอง 2, นะครับเจ๊งแล้วเจ๊งอีกนะครับเออ จริงๆคอนเซ็ปมันง่ายแค่นี้ยแต่ทำไมเราทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะความโลภความกลวเราไม่สามารถชนะได้นะครับอยากให้ท่านอิมเมจินนิดหนึง่งว่าคือต้นปีที่ผ่านนาะผมเจอเสียหุ้นวันนี้เนี่ยเสียหุ้นท่านนี้ราคาตลาดปัจจุบันเลยนะครับหุ้นตัวนี้ม เป็นเซียนพุ่น460เด้งนะครับเซียนหุ่น460เด้งให้ท่านจินตนาการว่าคนที่เล่นหุ้นกำไร460เท่าเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นไงท่านว่าเขาใส่สูตรไหมใส่สูตรไหมต้องนั่งอยู่มีจอคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณ6-7จ,จอนะเขาก็็นกันนะเออน่าจะเหมือนผมนะมดู ใส่ศูนย์นั่งเล่นคอมพิวเตอร์คลิกมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องทำเงินหมื่นล้านอย่างนั้นนะครับท่านทราบไหมว่าผมเจอเสียุนสี่ร้6 0สเล่งเนี่ยคือป้าแก่ๆท่านหนง,างนะครับเดินมาที่หลักรับบลูนะครับป้าแก่ก็เดินมา,านะผูหะ้หญิงแก่ๆหยิบกระดาษมานหนึ่งไบอหนู ดูให้มากห,หน่อยสิว่าวันนี้ไอ้เนี่ยไอ้มูลค่าใบหุ้นเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับผมหยิบม,มาปเ๊บเป็นใบหุ้น s c c บริษัทอะไรครับุูนซีเมนต์ไทยนะครับจำนวนถูเปิดขึ้นมา1ล้านหุ้นแม่เจ้าวันนี้หุ้นเลยเท่าไหร่ครับ460บาทต่อหุ้นแล้วกระดาษเหลืองๆใบนี้มูลค่า460ล้าน นะครับผมชนกมองหน้าคุณป้าโบกะแเจ้าเสียหุ้นสี่ร้อยล้านนะครับถามว่าคุณป้าซื้อเมื่อไหร่ครับคุณทราบคุณป้าซื้อเมื่อไหร่เอ้าซื้อตอนเข้าตลาดตอน1บาท1นบาทซื้อล้านหุ้นใช้เงินเท่าไหร่1ล้านนะครับวันนี้เท่าไหร่460ล้านผมคิดในหัวเลยว่าเฮ้ย เซียนุ่นท่านนี้มีส t r a t จี้อย่างไรถึงได้รวยขนาดนี้อ่านวาเขาเขามีส t r a t ยังไงครับซื้อมาขายไปขึ้นลงซื้อมาขายไปท่าหร่เป็นองนนมผมยิงคาถามเลยคุณป้าครับคุณป้ามีวิธียังไงถึงรวยขนาดนี้ลูาคุณป้าตอบว่าไงผมแทบช็อกคุณป้าบอกป้าลืมแน่เจ้าลืมแล้วรวยขนาดนี้ยังเป็นอย่างนั้นไหมท่าน เปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูเลยนะครับเปิดแล้วเสียวนะเดี๋ยวมีภาพอะไรออกมานะครับดูดีๆก่อนนะอ่ะนี่ตัวนี้นะครับเป็นราคาหุ้นตัวนี้นะครับเคสคุณมมากนะครับ มันทำให้ผมคิดตลอดอ่ะว่าตกลงแล้วอ่ะเซียนหุ้นจริงๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับวันนี้ปัญหาในตลาดหุ้นคือคนส่วนใหญ่เขา้าเล่นหุ้นแล้วขาดทุนท่านทราบไหมผมเดินสายทั่วประเทศนะตามมหาวิทยาลัยไปจุฬาธรรมศาสตร,ร์ไปเกษตรนักศ,รรศึกษาเข้าเต็มทุกที่นะครับเพื่อที่จะฟังว่าเล่นหุ้นยังไงให้รวยนะครับคุณรู้ไผมถามเพราะว่าน้องๆเข้ามาเนี่ยอยากอยากได้อะไรคุณรม่น้องๆอยากได้อะไรครับอยาก แได้ความรู้หรือเปล่าไม่ใช่น้องๆอ,อยากอยากรวยครับผมถามอยากรวยยังไงน้องน้องบอกอยากรวยเร็วๆนะครับดังนั้นคุณช่วยผมคิดซิว่าคนที่ตอบว่าอยากรวยเร็วๆเนี่ยหุ้นแรกที่เขาซื้อจะเป็นหุ้นอะไรหุ้นป่นถูกต้องชัดนะครับถ้าไม่หุ้นป่นอีกหุ้นหนึ่งซื้อซื้อหุ้นอะไรหุ้นที่หุ้นที่แพงเกินไปเพราะอะไรรู้ไหม พราะมันกําลังขึ้นไงนะครับคนส่วนใหญ่ซื้อหุ้นที่คิดนึกว่าตัวเองซื้อแล้วปลอดภัยที่สุดท่านนึกภาพไหมหุ้นที่ปลอดภัยอะไรหุ้นที่มีข่าวดีนะครับทุกคนเชียร์ท่านนะครับโรเกอร์เชียร์ท่านบอกซื้อตัวนี้ดีเพื่อนเชียร์นะครับถ้าคำถามเพื่อนเชียร์เขาซื้ออย่างแน่นอนเขาซื้อก่อนท่านอยู่แล้วเขาถึงจะเชียร์ถูกไหมซึ่งว่าท่านซื้อถูกหรือแพงเออซื้อแพงถูกไหม และพอตลาดปรับฐานตลาดหุ้นลงมาฟึ๊บนะอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสเดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นประมาณทีสี่สิตัวนะครับลงมาครึ่งหนึ่งนะครับท่านนึกภาพนะหลายคนเพิ่งเพิ่งเข้าตลาดเมื่อสาเดือนที่แล้วนะซื้อตรงยอด1,600จุดนะครับซื้อเสร็จ มีความหวังเต็มเปี่ยมนะครับว่าฉันจะต้องรวยนะครับเหมือนเพื่อนนะครับสรุปเป็นเบเนเก้ออกมาทําลายความฝันนะครับุ๊ตลาดหุ้นฟึบลง50นะครับคำถามคือทํำยังไงทําไงครับมีหลายท่านซื้อเพิ่มตลอดคางระหว่างลงยิ่งลงยิ่งซื้อยิ่งลงยิ่งซื้อวันนี้หุ้นเป็นพอร์ตเลยนะนะครับวันนี้เด้งขึ้นมานิดนึงขายนะครับสรุปขัดทุนไหม ขับถุนมหาศาลนะครับลกลับมาดูนิดหนึ่งว่าผมพูดถึงคุณป้าเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจมากนะครับตัวเส้นสีสีดําๆเนี่ยท่านทราบไหมมันคืออะไรมันคือราคาหุ้นราคาหุ้นแต่เส้นสีแดงเดี๋ยผมจะอธิบายนะครับอันนี้เป็นเครื่องดูว่าคนส่วนใหญ่คิดยังไงนะครับเพราะที่ผมบอกเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าคนส่วนใหญ่ซื้อ คุณควรจะทาไงคุณควรจะคุณควรจะทำไง,ำไงซื้อบ้านจะได้ติดลอยเหมือนกันคุณควรจะขายถูกไหมถ้าคุณรู้ว่าคนส่วนใหญ่ขายคุณควรจะซื้อเพื่อที่ว่าคุณจะได้หุ้นในราคาที่ถูกถูกไหมแต่ถามว่ามีเครื่องมือไหมคนคนพูดเยวนะก็เล่นให้ต่างคนส่วนใหญ่สิถามว่าเครื่องมือมีไหมนะครับยิงมีนะครับก็คือเครื่องมือนเนี่ยเองตัวสีแดงนะครับ สีผมอยากจะชี้ให้ดูคือว่าประเด็นตรงนี้นะครับที่เรเห็นคุณป้าซื้อเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ยวันนี้ราคา460เนี่ยขึ้น460เท่าเนี่ยในเวลาประมาณ30ปีแปลว่าแต่ละปีคุณป้ากำไรกี่เท่าครับ10เท่าเยนายกำไรปีละสิบเท่าแต่ท่านทราบไหมสถิติของคนเล่นหุ้นตัวเนี้ส่วนใหญ่ขาดทุนฟังดูเป็นไงเออ คุณคิดดูคนที่นข้องเล่นหุ้นในตลาดเนี่ยว,วันนี้ยังไม่ถึง1ล้านคนยังไม่ถึง1เปอร์เซ็นต์ของประชากรน,นะนะครับแต่ทำไมคุณเล่นไม่ชนะคุณป้าเคยคิดไหมทำไมเทรดเดอร์ไม่ชนะคุณป้าท่านว่าทำไมเพราะอะไรเพราะมีความรู้มากเกินไปหรือเปล่าเออท่านท่านเคยคิดไหมว่าอะไรคือ s ี c c e s s Factor ของตลาดหุ้นนะครับ ผมถามว่าในตลาดหุ้นมีอะไรที่เป็นของจริงบ้างช่วยตอบผมหนะ่อยมีอะไรครับเป็นของจริงข่าวว่าหุ้นดีใช่ไหมเปของจริงไหมจริงไหมครับจริงเหรอเอองบการเงินบริษัทกําไรงบการเงินแต่งได้หรือเปล่าแต่งได้อ้าวแต่งได้ อันนั้อา้าวแล้วก็ไม่ใช่ของจริงเนะี่ยถ้าเล่นกับอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับอะไรที่เป็นของจริงบนะ้างอะไรบ้างครับไม่ช่วยตอบเลยนะครับช่วยหน่อยสินะครับช่วยหน่อยช่วยหน่อย,ยนีย่ผมกำลังถามว่าอะไรที่มันเป็นของจริงเนะี่ยนะครับเอาวันนี้ในในภาพใหญ่เลยดีกว่าวันนี้หลายๆคนแค้นเป็นเบลเก้คแค้นไหม ไอตอนพันหกร้อยมาประกาศทําไมนะครับประกาศบอกจะเลิก QE วันนี้ดันบอกว่าทำ QE มือนเดิมมันน่าคติกกันมั้ยถ้าเลือเท่าออกมานะครับเป็นบาริเก็ออกมาพูดเนี่ยบอกว่าจะเลิก QE เนี่ยตลาดร่วงพันหกร้อยจุดนะนะครับตกพว่ลงมานะครับวันนี้ก็บอกอตัวงระทาเหมือนเดิมเฮ้ยอะไรคือของจริงเน่ะของจริงคืออะไร QE เป็นของจริงไหม จริงนะครับ QE คืออะไรกอนดีกว่าท่านทราบไหม QE คืออะไรเล่นหุ้นต้องเข้าใจ QE นะเพราะวันนี้กระทบต่อตลาดหุ้นอย่างรุนแรงนะครับ QE คือการการอะไรครับเอาภาษาชาวบ้านคือการพิมพ์เงินถูกต้องนะครับ QE คือการพิมพ์เงินนะครับวันนี้อเมริกาทำ QE นะครับตั้งแต่ปี2008แล้วบบลเกิดวิกฤติตสับเปล์าจำได้ใช่ไหมครับ อเมริกาเศรษฐกิจทั่วไปนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่าวิธีการแก้เงินฝืนก็คือการทำ QE คือการพิมพ์เงินนะครับยุโรปเกิดวิกฤตแล้วนะยุโรปทำไงครับ QE างญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น,ป,นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถ้าใครเคยศึกษาเศรษฐกิจเขาเนี่ยเกิดกับอักเสบคล่องเขาเรียกว่าเงินฝืนในประเทศเศรษฐกิจไม่ไปไหนเลยตลอด20ปีที่ผ่านมา นะครับไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรนะครับท่านรู้ไหมวันนี้พอเขาเห็นอเมริกาเฮ้ยมันแก้ไง,ไง่ายๆแค่เดียเศรษฐกิจเงินฝืดก็พิมพ์เงินสิญี่ปุ่นทำไงครับพิมพ์เงินนะครับเมื่อกี้ตัวเลขที่ท่านประธานโฆษิตให้ดูตอนเช้าวันนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นนี้ GDP เพิ่มขึ้นเลยนะครับสรุปว่าเวลาเศรษฐกิจแย่เนี่ยให้ทําไงครับให้พิมพ์เงินเออถามว่า